มันไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเหตุของทุกสิ่งอะ แต่มันเป็นหลักเหตุและปัจจัยสืบต่อกันไปเรื่อยๆเป็นวงจรอะ ยกตัวอย่างอะ เมื่อ เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานใช่ไหม ถามว่าไม่มีผัสสะเวทนาเกิดได้ไหม ไม่มีการกระทบกันอะ เวทนาเกิดไม่ได้ คน คนเราไม่ถูกกระทบอะ จะทุกข์จะสุขไหม ไม่ทุกข์ไม่สุขถูกไหม แต่มันเกิดการกระทบกันต่างหาก มันเลยเกิดอารมณ์ขึ้นมา มันเกิดความทุกข์ความสุขความเฉยๆอะไรเงี้ย ดังนั้น และเมื่อเกิดทุกข์อะ มันย่อมเกิดความอยากตามมา เวทุกครั้งที่มีความทุกข์มันจะมีตัณหาเนี่ยที่จะไปกระทำต่อเวทนาก็คือความทุกข์ความสุขความอยากจะเข้าไปตอบสนองต่อสิ่งนี้เสมอ นะครับ และตัณหาเนี่ยที่ไม่ถูกรู้นะก็จะข้ามไปเป็นอุปทาน ถามว่าวงจร เอ่อ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยในส่วนของผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะมันเนี่ยมันเป็นห่วงโซ่ นะครับ ถามว่า ห่วงโซ่ตรงเนี้ยถ้าเราตัดเนี่ยในส่วนของอริยสัจสี่นะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนว่า ทุกข์กำหนดรู้สมุทัยเป็นของควรละ ควรละด้วยการการรู้นะรู้ว่าควรละก็คือสมุทัยนี่คือการเกิดร่วมก็คือความอยาก อยากที่กระทำต่อทุกข์ ถ้าเราสามารถละความอยากหรือตัณหาที่กระทำต่อความทุกข์ได้เนี่ย อุปทานไม่เกิด อุปทานก็คือความที่ข้ามจากตัณหาไปเป็นผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานเนี่ยมันตัด คือตัณหาเนี่ยมันเป็นความอยากเกิดแต่ถูกรู้ ถูกรู้ปุ๊บมันดับไม่ข้ามไปเป็นอุปทาน พอไม่ข้ามไปเป็นอุปทานเนี่ยมันไม่มีความยึดแล้ว แต่ไม่ได้ยึดในแค่ครั้งนั้นนะ แค่วาระเดียว หนึ่งวาระจิตอะ เกิดขึ้นแค่หนึ่งครั้ง เราต้องทำอีกหลายๆครั้งถูกไหม ทีนี้ ถามว่า เอ่อ พระพุทธเจ้าอ่ะ ท่านถึงสอนไงว่าการจะดับวงจรปฏิจจสมุปบาทเนี่ย คือต้องดับที่อวิชชา ต้องดับ ดับความไม่รู้ ต้องทำให้จิตได้เกิดความรู้ความเข้าใจ นะครับ จนแบบดับอวิชชาจนหมดสิ้นน่ะ ถึงจึงจะไม่มีพออวิชชาในปฏิจจสมุปบาทดับปุ๊บอะ ในห่วงโซ่ที่เหลืออยู่เกิดไม่ได้ พอไม่มีอวิชชาสังขารไม่เกิด เนอะ การก่อรูปก่อรวมตัวของดินน้ำไฟลมไม่เกิด นะครับ แต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้ถูกไหม ก็ต้องผ่านกระบวนการฝึกมาก่อน ทีนี้ ถามว่า ธรรมทั้งหลายเนี่ย เราสามารถมอง มองว่าเป็นอนัตตาได้ไหม คำตอบคือใช่ครับ ถามว่าวันเนี้ย เอ่อ ผัสสะเนี่ย ผัสสะเนี่ยเกิดเนี่ย มันเกิดจากไหนถูกไหม ไอ้การที่แบบว่า เรามี เรามีในส่วนของธาตุขันธ์ไง เรามีตาเนี่ย แล้วเรามีส่วนของส- สลายตนะที่เป็นสายตาที่มองเห็นไง มีการได้ยินที่หูไง ดังนั้นไอ้ตรงส่วนที่จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส กายได้สัมผัสเนี่ย มันคือ อายตนะภายในนะ คือการ การแบบเชื่อมต่ออะ มันไม่ใช่ว่าตาของเรามีหน้าที่มองเห็นนะ ตาเป็นเพียงอวัยวะ แต่สายตาต่างหากที่เป็นตัวมองเห็น เข้าใจที่ผมพูดไหม มันไม่มีตัวตนนะ ไอ้การมองเห็นน่ะ ไม่ใช่ตาเรานะ หูเราเนี่ยไม่ใช่สำหรับได้ยินนะ แต่การได้ยินต่างหาก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ไอ้สิ่งตรงนี้แหละที่เชื่อมต่อระหว่างผัสสะเนี่ย พอมันเกิดการกระทบกันระหว่างภายในกับภายนอกเนี่ย มันจึงเกิด ถามว่า การที่เราเนี่ยเอาตาไปเห็นเนี่ย มันเห็นเองถูกไหม หูเราได้ยินเองถูกไหม เราสามารถห้ามไม่ให้หูเราไม่ได้ยินได้ไหม ถ้าเราไม่ใช่คนที่แบบหูเรามีปัญหา ไม่ใช่ว่าตาเราบอดอะ มันทำไม่ได้ถูกไหม เมื่อไหร่ก็ตามมีการกระทบอะ มันก็ย่อมเกิดความรู้สึก และความรู้สึกตรงเนี้ยทำไมถึงเป็นอนัตตา ไอ้ตัวเวทนาเนี่ย มันเกิดเอง เราเคยคำบังคับให้มันไม่เกิดได้ไหม เฮ้ย กระตากระทบคนที่ไม่ชอบปุ๊บ ต้องรู้สึกชอบ ต้องรู้สึก ไม่รู้สึกไม่ชอบ ไอ้เนี่ย ต้องรู้สึกโอเคให้ได้อะ ปกติเป็นทุกข์ใช่ไหม ต้องไม่ทุกข์ให้ได้ คุณทำได้ไหมล่ะ ทำไม่ได้ เพราะมันมีเหตุไง มันมีเหตุก่อตัวขึ้นมา เกิดเหตุปุ๊บ ผัสสะปุ๊บ เวทนา ความรู้สึก ตัวทุกข์เกิดถูกไหม พอทุกข์เกิดปุ๊บ ตัณหาเกิด อยากจะทำนั่นทำนี่ อยากจะว่า อยากจะตอบ อยากจะด่ากลับ อยากจะทำนู่นทำนี่ ถูกไหม แล้วก็ไม่ถูกรู้ ไม่ถูกรู้อ่ะ ไม่ได้ทักอารมณ์ ไม่ได้มีสติรู้ตัวก็ข้ามไปเป็นอุปทาน ก็คือด่ามันเลยถูกไหม คิดเกี่ยวกับมันไม่ดีเลย หรือก็ทำร้ายซะเลยอะไรเงี้ย ก็เป็นมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม ถามว่าในส่วนความโกรธที่เป็นทุกข์เนี่ย มันดับเองได้ไหม ดับเองได้ คุณแล้วมันดับ คุณสามารถบังคับให้มันดับได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ ทำได้หรอ กดโกรธอยู่อ่ะ เคยดับโกรธได้ไหม เฮ้ย หยุดโกรธเดี๋ยวนี้ ได้ไหม ไม่งั้นคนเราก็คงไม่มีใครโกรธแล้วถูกไหม ถ้าเกิดว่าเฮ้ย มีคนโกรธอยู่แล้วมีคนไปทักแบบ เฮ้ย หยุดโกรธเถอะ ใจเย็นๆ ถูกไหม ไอ้ใจเย็นๆเนี่ยตัวดีเลยถูกไหม เคยเป็นไหม ใจเย็นๆเคยเย็นไหม มันเย็นไม่ได้ ก็เหตุมันยังไม่หมด ถูกไหม เนี่ยแหละ ถึงเรียกว่าเป็นอนัตตาไง คือความโกรธเนี่ยไม่เราไม่ได้สร้างขึ้น แล้วเราก็ไม่ทำให้มันดับ มันเกิดเองแล้วมันก็ดับเอง แต่จะดับแบบไหน เนี่ยคือเรื่องที่สำคัญ จะดับด้วยการถูกรู้จากเรา หรือดับด้วยการที่ไม่ถูกรู้จากเรา เป็นเรื่องที่สำคัญทั้งสิ้น ถ้าดับด้วยการถูกรู้จากเราเนี่ย มัน มันจะเป็นการเจริญ มันจะเป็นการเจริญอริยมรรคแล้วนะ ถูกไหม มันเป็นการปฏิบัติตามทุกข์อย่างถูกต้องแล้ว แต่หากเราไม่ได้ถูกรู้เนี่ย หลงอยู่ในอวิชชา โกรธปุ๊บก็ปั้ง ใช้ความอยากกระทำ ต่อยมาหน้ามันเลยอะไรเงี้ย ด่ามันเลย คิดเกี่ยวกับมันไม่ดีเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่ถูกรู้จากเรา มันก็เป็น เป็นกรรมต่อไง เป็นการสร้างภพต่อไป เป็นการสร้างกิเลสที่ฝังลงไปในเราต่อไปอะไรเงี้ย นะครับ